นะครับต่อจากที่เราเปิดตัวเจ้ารถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Enduro ของเราไปนะครับ body หกเจ็ดชักห้านะครับแต่วันนี้เราจะมาขี่เจ้าคันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเดี๋ยวจะพาไปขี่คร่าวๆดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราออกตัวให้ดู โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยแม่งโคตรแรงเลยคุณดู โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับสจนวันหรือ Infinity Bank นะครับคนดูก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับต่อจากที่เราเปิดตัวเจ้ารถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Enduro ของเราไปนะครับ body หกเจ็ดชักห้านะครับก็หน้าตาเขาก็จะค่อนข้างที่จะ หล่อเหลาเอาการนะฮะก็จะมีหลายๆคันมีคันนี้คันนี้คันนั้นคนนู้นนะครับก็คันนี้เดี๋ยวให้โอ๊ตขี่นะครับเพราะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพราะมันเป็นรถที่เราใช้งานมาก่อนหน้านี้นะครับก็เข้าป่าเข้าอะไรเป็นคันนี้เลยที่น้องๆเห็นขี่ที่ไหนก็ตามแต่วันนี้อ๋อรถกูคันนี้ เราจะมาขี่เจ้าคันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อถ้าน้องๆอยากจะตั้งชื่อก็เม้นที่ข้างใต้นี้ได้เลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับโอ้โหมันมันหล่อจริงๆว่ะเนาะคนดูว่าไหมมันหล่อมากเลยว่ะแต่ว่าไฟหน้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวเรายังยังแต่งรถไม่เสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปขี่คร่าวๆดูก่อนแล้วกันนะครับขี่คร่าวๆทางนี้ดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงพี่เลอเอา stand ออกให้หน่อย <coughs> อ๋อ ออกให้หน่อย ขอบใจมาก โอเคครับรถเราก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้ก็ติดสติ๊กเกอร์เราเลยนะเดี๋ยวพาไปขี่ขำๆในป่าดูเล็กๆโอ้โหยังมันขี่ยากว่ะเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะโหดเพราะว่าเอาง่ายๆเลยคือเราไม่เคยขี่เปิดสวิตช์ โอเคติดเครื่อง โอเค นะครับเราก็ไปอย่างนี้เลยนะครับเกียร์หนึ่ง ไปไปเข้าไปเลยเดี๋ยวพาไอโอ๊ตเข้าไปเลยเพราะเดี๋ยวมันจะดึกนะครับผมเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับผม คันเร่งแม่งไวมาก คันเร่งไวมากคนดู นะ เดี๋ยวนี่เกียร์ว่างนะ คันเร่งไวมากถุงมือก็ใส่ยากกว่าคนดูเดี๋ยว พี่ขอเซ็ตถุงมือใหม่ก่อน มันกำยาก จริงๆต้องใส่อะไรให้หมดเลยนะสนับทรงสนับศอกแต่พี่ไม่ได้ขับเร็วนะ ไปเดี๋ยวพี่โอ้โหเหี้ยแม่งกำยากว่ะ อย่างนี้ได้ปะแม่งเจ็บนิ้วว่ะ เนี่ยเนี่ยโอ้โหแม่งเจ็บตอนงัดงัดเบรกว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแต่งตัวก่อน โอเคไป ไปเดี๋ยวเราออกตัวให้ดู โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยแม่งโคตรแรงเลยคุณดู เอาเบรกกูไปไหนอะ เหี้ยเบรกเดี๋ยวเรากูต้องแต่งตัวก่อน ไปเลยไปเข้าไปเลย ไปครับค่อยๆไปเรื่อยๆครับ โอ้เอ้ยคนดูมันขับง่ายป่ะแต่ว่ารถมันแม่งเป็นสายๆป่ะ โอ้โหโอ้โหคนดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยกูจะล้มไหมเนี่ยกูจะล้มไหมเนี่ย เอ้ยโอ้โหเหี้ย โอ้โหโอ้โหดินดินครับคนดูดินครับ เฮ้ยลื่นลื่นลื่นไอสัตว์ ลื่นว่ะคนดู ค่อยๆไปนะเพราะเรายังไม่ชินนะครับ ดูดิดูกูได้ขี่เกียร์เดียวเนี่ยเกียร์สองเกียร์เดียวเนี่ย แต่รถแม่งแรงจริง ทางไหนเนี่ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเบรกไม่มีสัตว์เบรกไม่มี โอ้ตูดเลื้อย ไปขออนุญาตลองขี่เล่นๆก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพอเบรกดีอะไรดีชินรถแล้วเดี๋ยวทริปหน้าจะขี่โหดๆให้ดูนะครับน้องๆเข้าใจปะ แม่งขี่แรงโอ้โหเหี้ยโดดทั้งทางเลยคนดูเสียงเหมือนจะไม่แรงนะแต่รถมันแรงนะพี่บอกเอาไว้ก่อนนะ ถ้าน้องๆได้ขี่เองน้องๆจะเข้าใจนะครับแล้วเบรกพี่แม่งไม่ค่อยดีด้วยนี่คือจุดเริ่มต้นเข้าป่าของเรา <coughs> ครับ พร้อมเปล่า พร้อมไหม
พี่ขี่เร็วเกิน
เร็วเหรอเฮ้ยกูบิดเบาๆเอง
เหยียบงูด้วยเมื่อกี้น่ะ
กูเหรอเอาเหยียบงูเหรออุ้ยขออภัยนะครับขอโทษไม่ได้ตั้งใจไว้ค่อยๆไปครับ เนี่ยครับ คือพี่ไม่ได้ขี่เร็วนะคนดูพี่ขี่เบาๆพี่ขี่เกียร์หนึ่งน้องๆได้ยินนะเกียร์สองไอโอ๊ตตามไม่ทันนะ เนี่ยนะดูดิ เนี่ยเห็นไหม พี่ไม่ได้ขี่อะไรแรงเลยขี่ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าคือรถมันมีความเร็วไง โอ้โหโอ้โห โอ้โห เนี่ยครับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ โอ้ยล้มจะล้มจะล้มเยอะกูไม่ชินกูไม่ชินรถขาตรงขาตั้งอะไรพี่ก็ยังไม่ชินนะโอ้ยโอ้โหเหี้ยสะบัด โอ้โหเหี้ยมันแรงจริงว่ะคนดูคือบิดบิดแรงไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเคเอ้ยโอ๊ยมึงใจเย็นดิ อย่ากดดันกูแล้วกูไม่มีเบรกไอ้สัตว์ โอ้โหดูดู โอ้โหตายตายตายกูตาย อันนี้เกียร์หนึ่งนะขี่เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวนะคนดูนะ ขี่เร็วไม่ได้นะแขนเจ็บ เพราะโดนอะไรมากไม่ได้นะ เพราะมันเป็นต้นไม้นะ ค่อยๆไปค่อยๆไปมึงอย่าจี้ตูดกูโอ้ยสัตว์เอ้ยสะบัดเกือบจะล้ม เนี่ยนะครับขี่ประมาณเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยทางไหนเนี่ยทางนี้ก็ได้เอา โอ้ โหจะล้มแล้ว โอ้โหดู ทางเริ่มแคบจ้าเริ่มเยอะไอ้ตัด เอาลูกเอาโหตีหน้ากูอีก โอ้โหโห โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเหี้ยแม่งกูจะไม่อยู่กับรถแล้วเนี่ยเฮ้ยเหี้ยเลยเข้าป่า แม่งเอ้ย เบรกไม่มี <coughs> นี่โอ้โหสเตอร์แม่งยาวไปคนดูต้องต้องขึ้นสเตอร์อีกว่า ต้องขึ้นสเตอร์อีกว่าคนดูอันนี้คือออกป่าแรกนะ โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โหมันเร็วอ่ะคนดูแล้วรถพี่ไม่มีเบรกด้วยอันตรายมากเลยว่ะ ดูดิไอ้โอ๊ตตามไม่ทันอ่ะขี่เบาๆเนี่ย ไอ้โอ๊ตขี่โหดนะแต่ว่ามันรถมันเหมือนมันสเตอร์มันยาวไป มันต้องขึ้นสเตอร์ใหม่โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เจ็บมือว่ะไอ้เหี้ยไอ้โอ๊ต ถุงมือใช้ไม่ได้ว่ะ เจ็บมือชิบหายเลย เนี่ย แม่งโคตรเจ็บมือเลย เนี่ยแดงเลย <coughs> ดูดิ มึงดูมันหนีบมือกูดิ เอางั้นค่อยๆไปเบาๆนะถือว่าซ้อมก่อน
ขี่เร็วเกินน้ำไม่ทันหรอก
ใช่หรอกูขี่เบาๆสเตอร์มันยาวไปต้องขึ้นสเตอร์ แต่รถมันแรงไงกูก็งงเออ เนี่ยคนดูดูดิดูดูมือพี่นะพี่บิดคันเร่งนิดเดียวนะ เดี๋ยวนะ ดูดิดูดิโอ้ยเชี่ยสะบัด โอ้ยสัตว์หมา มันแรงจริงคนดูมันเป็น feel แบบเหมือน วาย แซด อะคนดูรู้จักปะคนดูรู้จัก วาย แซด ปะ มันเป็น feel นั้นเลยนะ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าป่าแล้วอันนี้ป่าสอง ป่าสองไอ้เหี้ยป่าสอง ป่าสองต้องแรปหน่อยแม่ง กูเคยลงไปแล้วกูล้ม ถุงมือไม่ได้ใส่ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหดูดิ คือพี่มันรีบมาถ่ายคลิปให้น้องๆดูกลัวมันข้ามก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเซ็ตรถมันนานนะ ก็เลยต้องค่อยขี่เบาๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้โหเหี้ยถนน ค่อยๆขี่ค่อยๆขี่สัตว์เอ้ยแม่งลุ้นทุกย่างก้าวเลยเหี้ยก็เฮ้ยเหี้ยเบรกไม่อยู่ โอ้โหตายตายกูตายตายกูตาย โอ้ถนนแม่ง นี่แค่กูมาลองนะเนี่ยยังขนาดนี้ กลับไปสภาพเป็นไงวะเนี่ยรถ โอ้โหเยอะโอ้ เจ็บเจ็บ ไปไว้ไปไว้เขาดู ป่าสามเขาดูป่าสาม พี่ขี่แรงไม่ได้พี่ขอโทษนะรถไม่มีเบรกนะน้องๆ ไอ้เหี้ยโอ๊ตแอบแหกโค้งยังไม่รู้อ่ะ ยังตามอยู่ ยังตามอยู่คนดู เพราะว่ามันก็มาดูลายใหม่เหมือนกันไอ้เชี่ยหนามเยอะเนี่ยก็ไม่แนะนำสำหรับใครที่แบบแต่งตัวไม่พร้อมนะครับน้องๆเพราะมันค่อนข้างที่อันตรายอย่าทำเหมือนพี่นะ พี่กลัวไม่ได้ขี่ให้น้องๆดูพี่ก็เลยต้องมาก่อนนะครับขออภัยด้วย คันเร่งแม่งไวมากน้องๆรู้สึกว่า โอ้โหเหี้ยถนนแม่ง แย่กว่าเดิมเยอะเลยว่ะ ใช้รอบเยอะไม่ได้เลยคนดูรถมันจะ มันจะงัดอ่ะ มันไม่งัดหรอกแต่มันพุ่งแรงแล้วพี่เอาไม่อยู่ ฝนตกแล้วคนดู ตอนนี้ฝนตกแล้ว ดูดิดูดิดูดิดูพี่แตะคันเร่งดิ ดูดิดูดิดูดิรถแม่งพุ่งโคตรแรงอ่ะคือพี่เสียวเกินอ่ะไม่ไหวว่ะ โอเคตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใครหลายๆคนเละเทะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเละเทะไปหมด ไปกูกลัวล้มว่ะ มึงอย่าจี้กูไอ้โอ๊ตไอ้เหี้ยฝนตกด้วยเฮ้ยโอ๊ต ไอ้เหี้ยดินดินโอ้โหน้ำแม่งเอ้ย ไปได้รถกูสุดรถกูสุด กูบอกแค่นี้แหละ เต็มหน้าเต็มหน้ากล้องไปหมดละหน้ากล้องโดนปะไม่รู้เดี๋ยวปัดให้ ถ้าโดนก็ขอโทษนะ เฮ้ยแต่รถถือว่าเซ็ตช่วงล่างก็ค่อนข้างที่จะขี่ง่ายนะแต่ฝนตกละคนดู แม่งโคตร survivor เลยสัตว์ หนึ่งรอบสนามที่จะถ่ายให้ดูให้มันจบแค่วันนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เบรกเบรกเบรกไม่อยู่